สวัสดีครับ วันนี้มีรอกใหม่มานำเสนออีกแล้ว เจ้านี้เลย Stella ครับ สุดสาย spin ครับตัวนี้ เบอร์ 2005 HG เข้ามาที่ร้านนะครับ หลงมายังไงไม่รู้ตัวหนึ่ง ตัวเนี้ยเป็นรอกที่เรียกได้ว่าเป็นเรือธงของทาง Shimano ครับ ก็คือทางฝั่ง spinning เนี่ย รอกเรือธงเขาก็จะเป็นตัวนี้เลย Stella แล้วก็ทางฝั่งของ bait casting หรือรอกหยดน้ำนะครับ ก็จะเป็น Antares ซึ่งผมได้มาอย่างละตัวที่ร้าน The Fisher นะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหม่เขาเรียกว่า Stella โฉม FK นะครับ ของปี 2022 เลย มาดูกันพร้อมกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างจากเจ้าตัวนี้ครับ รอก 20,000 ต้นๆ กลางๆ มีอะไรบ้าง ลองดูครับ ผมก็เพิ่งได้มาเนี่ย ตื่นเต้นเลยโหกล่องสัมผัสแรกกล่องก็คือคล้ายๆกับของปีต่างๆทั่วไปครับ ก็คือกล่องทำมา ดูหรูหราข้างหน้ากล่องก็จะมีคำว่า Stella ครับ จับแล้วรู้สึกว่ามือมันสั่นอยากได้จริงๆ เปิดกล่องเข้ามาก็จะพบกับนี่เลย ป้าบ ปีนี้ได้ถุงเป็นทรงผ้ากำมะหยี่นะครับ ซองกำมะหยี่ ข้างหน้าก็จะมีคำว่า Stella เหมือนกัน แค่ซองก็หรูแล้วอะครับ ภายในกล่องก็จะมีพวก ใบรับประกัน อันนี้ขออนุญาต ปิด serial ไว้หน่อยนิดนึง นี่ครับใบรับประกันของตัวนี้จะเป็นประกันของทาง Eaton แล้วก็จะมีพวกแผ่นรอง แล้วก็เนี่ยตัวนี้ครับ ตัวคล้ายๆของ Anti Twist มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวเนี้ย เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันคืออะไร แล้วก็มีพวกคู่มือการรับประกันคู่มือในกล่อง ไดอะแกรม ก็จะอยู่ในกล่องพร้อมแบบนี้เลย มาเลยแล้วก็เปิดมาในกล่องครับจะเจอกับนี่ Stella โฉม FK ครับตัวนี้ โครเมียมทั้งตัวเหมือนเดิม spool ตรงนี้ โอ้โหเสียงมันช่างเย้าเหลือเกิน แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ แขนครับ โห แขนก็สวยแล้วอะ สิ่งที่ผมจับแรกเลยแล้วรู้สึกว่ามันแปลกก็คือนี่ครับ มันมี ลายมียางแบบ จับให้กระชับมือครับสักๆอยู่ตรงเนี้ย ตัวเก่าๆมันไม่มีแต่ตัวเนี้ยมี จับแล้วรู้สึกมันดีเลยครับ ตรงนี้ก็มีปิดจุกสวยงามเลย ลองดูครับว่าตัวเนี้ย รอกราคา 20,000 กว่าบาทมันจะสุดแค่ไหน นี่ อ่ะพอประกอบร่างแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย ตัวนี้ครับเท่าที่ผมพยายามหาข้อมูลมา สิ่งที่มันชูเลยว่าเป็นตัวที่พิเศษของโฉมเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยคือตัวของ Infinity Loop เนี่ยตัวเนี้ยเทคโนโลยีตัวเนี้ย Infinity Loop ที่เขาใส่เข้ามาใน Stella โฉม FK นะครับปี 2022 ไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัว spool อะเวลามันก่อขึ้นลงมันขยับช้ามาก เนี่ยพอหมุนแล้วผมรู้สึกว่ามันเบา นิ่มแล้วก็ช้าจริงๆ ค่อยๆหมุน ค่อยๆไปนะครับ แสดงให้รู้เลยว่ามันเก็บสายได้ดีมากๆตัวนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเทียบกับรอก Shimano อีกตัวหนึ่งให้ดู ว่าตัวที่มันไม่มีตัว Infinity Loop มันจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงครับอันนี้ก็เป็นตัว NextX Shimano NextX ตัว1,000 กว่าบาทตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลองหมุนดู สังเกตนะครับ spool มันจะเนี่ยขึ้นลงเร็วมากเลย กับตัวเนี้ยเจ้า Stella FK เนี่ยครับ มันจะค่อยๆขึ้นลง ค่อยๆไปเนียนๆสวยครับ อันนี้หมุนหลายรอบแล้วกว่ามันจะ ขึ้นสุดลงสุด spool เขาอะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกับของ NextX อีกทีนึง อันนี้คือรอกตัว 20,000 กว่าบาทอันนี้ตัวรอก1,000 กว่าบาทนะครับ เห็นไหมขึ้นลงเร็วมาก แล้วก็ สิ่งที่เขาบอกว่าเทคโนโลยีที่มันใส่เข้ามาและเคลมว่าดีจริงๆจะเป็นตัวนี้ นี่ เห็นไหมเอ่ยกล้อง เนี่ย Anti Twist Fin เป็นเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามาใหม่ ตัวเนี้ย เล็กเหลือเกิน คือตัวนี้จะช่วยให้เวลาสายครับที่เข้ามาในรอกมันจะช่วยจับสายไม่ให้มัน วิ่งตามเนี้ย ทำให้สายมันล็อกอยู่กับที่ได้ดีขึ้น เวลาบวกกับตัว Infinity Loop อะครับทีเนี้ยโคตรเทพเลยสายเนี่ยจะค่อยๆเรียงสวยเลยครับแล้วก็แน่น ตัวเนี้ย ผมก็เพิ่งเคยเจอกับเจ้าตัว Stella ปี 2022 เนี่ยแหละครับ สัมผัสแรกที่จับคือยอมรับตรงๆว่าตัวนี้มันทั้งนุ่มทั้งลื่น หมุนแล้วมันเนียนมือจริงๆ เฟืองตัวนี้มันทำมาแบบละเอียดจริงๆครับละเอียดกว่าตัวปี 2018 ที่ผมใช้อยู่ซึ่งพอหมุนแล้วยัง มันก็ลื่นนะแล้วก็นุ่มนะแต่มันไม่เท่ากับเจ้าตัวเนี้ย แล้วก็น้ำหนักรอกอ่ะเดี๋ยวลองมาชั่งจริงๆดูอันนี้ไม่อิงตามสเปคตามเว็บนะครับขออนุญาตชั่งจริงเลย อ่ะเดี๋ยวลองดู นี่เลย กิโลเซตศูนย์นะครับตัวนี้ ชั่งแล้วครับ ปั๊บ น้ำหนักเพียง 2 ขีดเอง 208 กรัม คือเบามาก
ว้าว
กับเจ้าเนี่ยแหละ Stella ปี 2022 ไม่น่าเชื่อว่าจะทำมา รู้สึกว่าแบบ คุ้มที่รอครับว่า 4 ปีจากปี 2018 โฉมนั้นนะครับ ผมก็ชอบแล้วมันสวย และยิ่งเจอปี 2022 เนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่ามันควรจะมีสักตัวจริงๆนะ เบื้องต้นนี้ก็ยังไม่เคยลองเอาไปใช้ตกปลานะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้เบิกของร้านไปใช้แน่ๆเลยตัวเนี้ย จับแล้วรู้สึกหลงรักเลย แค่เสียงกิ๊กมันก็เนี่ย กังวานก้องไปทั้งใจแล้วครับตัวนี้ ยังไงก็ ฝากนะครับกับเจ้า Shimano STELLA ตัวนี้โฉม FK ปี 2022 เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆเลย